สวัสดีครับนักเรียนเรามาพบกันในสัปดาห์ที่ สิบสี่ นี้นะครับ ก็ในโอกาสนี้นะครับเราก็จะได้พูดคุยกันในบทที่ สี่ หน่วยที่ สอง เป็นเรื่องสุดท้ายแล้วครับ ถ้าพร้อมมาหนังสือขึ้นมาครับ หน้าที่พลเมืองในส่วนของวิชาสังคมนะครับ บทที่ สี่ การปกครองส่วนท้องถิ่นครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องสุดท้ายในหน่วยนี้นะครับ ให้นักเรียนดูหน้าที่ เจ็ดสิบห้า การปกครองส่วนท้องถิ่นในแนวความคิดบทเรียนนี้นะครับ คุณครูขอไปเลยนะครับ เริ่มต้นเลย การปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นการกระจายอำนาจ การปกครองส่วนกลางไปสู่ท้องถิ่น โดยให้ประชาชนในท้องถิ่นนั้นนะครับ ดำเนินการบริหารตามความต้องการของตนเอง เรียนรู้เกี่ยวกับการปกครองส่วนท้องถิ่นให้เข้าใจในการปกครองนะครับ สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม อันดับแรกเรามาดูความหมายของ การปกครองส่วนท้องถิ่นหน้าที่ เจ็ดสิบหก นะครับนักเรียน ในหัวข้อนี้จะบอกกับเราว่าการปกครองส่วนท้องถิ่นหมายถึงการกระจายอำนาจการปกครองไปสู่ท้องถิ่น โดยให้ประชาชนในท้องถิ่นดำเนินการ บริหาร ในท้องถิ่นของตนเอง ทีนี้ก็จะมีความสำคัญอยู่ สี่ ข้อนะครับ คุณครูก็จะสรุปไว้ให้ อันดับแรกคือการปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นรากฐานของการปกครองระบอบประชาธิปไตย นะครับ อันดับที่สองก็คือการปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นนกลไกที่สำคัญ ต่อการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของชาติ อันดับที่สามนะครับ การปกครองส่วนท้องถิ่นจะส่งเสริมสนับสนุน ให้การบริการสนองความต้องการของประชาชน และอันดับที่สี่นะครับความสำคัญการปกครองส่วนท้องถิ่นช่วยแบ่งเบาภาระของรัฐบาลในส่วนกลางให้น้อยลงนะครับ ดังนั้นการปกครองส่วนท้องถิ่นจึงมีประโยชน์ช่วยส่งเสริมให้เกิดเสรีภาพ ความเจริญก้าวหน้าและเสถียรภาพ ส่งผลให้ท้องถิ่นนั้นๆเจริญก้าวหน้าในด้านต่างๆ ทีนี้ก็จะเหลือในส่วนของโครงสร้างการปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งในโครงสร้างเนี่ยมันก็จะมีอยู่ สี่ส่วนที่คุณครูจะพูดสั้นๆนะครับ เรามาดูโครงสร้างการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ อันดับแรกเลยนักเรียนจะรู้จักอบจ นั่นคือองค์การบริหารส่วนจังหวัด อันนี้มีฐานะเป็นนิติบุคคล นะครับ ก็จะดูแลความสงบเรียบร้อยจากการศึกษาจัดสวัสดิการ สังคมต่างๆนะครับ ไปดูอันที่สองครับ เทศบาล เทศบาลก็จะแบ่งออกเป็นสามระดับ เทศบาลตำบล เทศบาลเมือง และเทศบาลนคร อย่างบ้านเราก็คือเป็นเทศบาลนครนะครับ มีหน้าที่ในการให้บริการแก่ประชาชนในด้านต่างๆ โครงสร้างที่สามนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบล หรือเราเรียกว่าอบต ก็มีฐานะเป็นนิติบุคคลนะครับ และราชการส่วนท้องถิ่น มีหน้าที่ในการพัฒนาตำบลด้านเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรม โครงสร้างที่สี่นะครับการปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษนะครับ มีเฉพาะพิเศษนั่นก็คือในเมืองไทยเราก็จะมีกรุงเทพมหานครแล้วก็เมืองพัทยาอันนี้เป็นโครงสร้างท้องถิ่นนะครับส่วนใน โครงสร้างในหน้าที่เจ็ดสิบแปดและเจ็ดสิบเก้าอันนี้ก็จะให้นักเรียนได้ศึกษาอ่าน นะครับเพราะ เราจะสรุปไปให้ สองหน้านี้นักเรียนต้องอ่าน นะครับเพื่อที่จะเพิ่มเพิ่มความรู้นะครับขยายจากข้อความที่คุณครูพูดไปเมื่อกี้ นะครับก็จะไปดูนะครับตั้งแต่อบจ เทศบาลอบตแล้วก็ องค์ การปกครองท้องถิ่นรูปแบบพิเศษนะครับ อันนี้อีกส่วนหนึ่งเปิดไปหน้าแปดสิบครับบทบาทและหน้าที่ของผู้บริหารท้องถิ่น ก็จะมีผู้บริหารท้องถิ่นในแต่ละส่วนโครงสร้าง เพราะฉะนั้นอันนี้หน้าแปดสิบกับแปดสิบเอ็ดในวันนี้ก็ให้นักเรียนได้อ่านทบทวนไปเลยนะครับสองหน้า นะครับ ก็ทีนี้ในส่วนสำคัญส่วนสุดท้าย อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย นะครับกับการบริการสาธารณประโยชน์ให้ดูหน้าที่แปดสิบสามครับผมนักเรียน แต่ละองค์กรแต่ละชุมชนก็จะมีสาธารณ ประโยชน์ต่างๆเกิดขึ้นนะครับอันนี้ต้องช่วยกัน นะครับแต่ละที่ก็จะดูแลกันไป นะครับ ก็ศึกษาเพิ่มเติมนะครับหน้าแปดสิบสาม ส่วนชิ้นงานวันนี้ให้ทำ ข้อเดียวครับข้อหนึ่งกิจกรรมด้านล่างยกตัวอย่างผู้บริหารท้องถิ่นที่ตนประทับใจแค่นั้นเอง ลอกโจทย์แล้วก็ตอบนะครับหน้าแปดสิบสามแล้วก็ถ่าย โพสต์ส่งมาในรูปแบบเดิมเหมือนเราที่เคยได้เข้าใจกันนะครับโอเคครับนี่คือสั้นๆในบทนี้เราหวังว่าจะพบกัน ในครั้งต่อไปโชคดีครับสวัสดีครับ